เท่งน้อย เอนจอยโชว์
เท่งน้อยเอนจอยโชว์ วันที่
สวัสดีครับ แม่ขอบคุณพิธีกรสุดหล่อครับพี่ดอกดอกสะเดา คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียหมด เดินแอนนาแอนหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคนเปลี่ยนใจใช่ไหม
โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเหล้าจนแพ้ไป เพื่อให้ลืมแผลกลางดวงใจเอาเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจ
พิเศษ หล่อยังขอทน
แต่คนหลอกคนมันฉันจะชนวายรุ่น
วาย
ที่ว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณ
หลอกเป็นหัวคนสนใจผมก็ดี
ว่า
พี่แอนครับ รวนผมเลยรวนเลยซักเหล้ายำเปเดินเซร้องไห้
แม่
เที่ยวเสเพพเนจรไปเพราะความเสียใจที่มันล้นเล เสโซ นี่คิวของคุณพีแล้วใช่ไหม พี่เอนจอยโชว์
เพราะคุณ
โอ้ตกใจชื่อ
ผมจึงต้องเมาไม้เสีย
คนละคนที่เป็นข่าวนะฮะ
เดินแอนนาหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะคน ใจ โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเหล้าจนแพ้ไป
ของคิวคุณเหรอฮะ
เพื่อให้ลืมแผลกลางดวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจนึกถึงคุณ
เซฟ
หลอก แต่คนหลอกคนมันฉันจะชนวัยรุ่น ที่ว่าร้ายยังร้ายไม่โทษตัวคุณหลอกหัวคนสนใจผมก็ดีว่า
คุณรวน
รวนเละสดเหล้ายังเปเดินเซร้องไห้
สุดยอดฮะ
เที่ยวเสเพอีกต่อไปเพราะความเสียใจที่รักคนรวนเละ
ขอบคุณครับ
ผม
เสียงมือในห้องส่งด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
มันจะได้คลึกครื้นคลึกครื้นหน่อยครับ
แม่
พอแล้ว นี่คือรายการ
โชว์
ป่ะพวกเรากับแอดโชว์คนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
มีไหมล่ะเท่งโหน่งโชว์มีไหมล่ะ แอดโชว์แอดโชว์นะครับและนี่คือพี่แอดเอนจอยโชว์นะครับรายการนี้ดูได้ทางช่องไหนครับ
ดูที่ฉลาก ไม่ได้ดูที่ทีวีครับ
นี่มาเลยฮะ2 ทุ่มนี่มาเปิดดูเลย
นะฮะ
วันนั้นผมก็เปิดเลย2 ทุ่มเปิดปั๊บ
เปิดช่องนี้เลย
เปิดน้ำอาบก่อนนะฮะ ให้พี่น้องเขาพูดเสร็จก่อนให้พูดเสร็จ
อ๋อ อาบน้ำรออาบน้ำรอ
ออกมาจากห้องน้ำเปิดปุ๊บ
ก็แอบโชว์เลย
เปิดกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะฮะมันยังพูดไม่จบไง
ยังพูดไม่จบ
กินน้ำก่อนนะครับโอ้โหผมเปิดไปเท่านั้นโอ้โหพี่
แอดโชว์
แอดโชว์ครับรายการนี้ดีครับ
นะครับ
คำหยาบนี่
ไม่มี
โอ้โหจะพูดลามกที่นี่
ไม่มี
ค่าตัวที่นี่
ไม่มี ไอ้บ้า
เขาก็มีค่ารถค่าน้ำมันให้บ้างนะ
แหมคนไทยอ่ะ
คนไทย
เรียนที่ไหนม.
อ๋อ
ปทุม
ม.ปทุมอ๋อดูรู้ฮะมาจากปทุมนะฮะ
ดูยังไงพี่
น้องเขามีสามโคกนะฮะ
ไอ้บ้า
ทำไมเขาอยู่สามโคก
อ๋ออยู่สามโคก
คุณไปตกใจอะไรครับคุณโหน่งน้อยต้องปิดจังเลยฮะไม่ต้องปิดนะฮะชูมือขึ้นฮะเอ็มคอฟฟี่ชูขึ้นสองมือคอลลาเจนของเราใช้ดีอีกเดี๋ยวได้เป็นพรีเซนเตอร์ขึ้นอีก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 ออกขนจักรแลออกนะฮะ
อ๋อ
อ่ะเราฟังแรงคอยจากพี่แอดดีกว่านะเอาพลังเสียงสูงๆเลยก็แล้วกันนะเอาท่อนฮุกเลยก็แล้วกันนะฮะโอ้ข้างโอ้มีการตีข้างนอกด้วยนะครับผมชอบจริงๆเลยข้างนอกเขาก็ตีกันแม่โชคดีนะฮะที่เราเอาสมุนไพรให้เขาดูดเป็นคนละบ้องแล้วนะ ฮะ สมุนไพรคุณคิดไปถึงอะไร
อะไรอ่ะ
หอมซอยอะไรพวกนี้กินแล้วขำดีนะฮะ อ้าวแรงคอยจากพี่แอนครับเสียงปรบมือด้วยครับ
หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ต้นที่แลเฝ้าคอยเฝ้าคอย หัวใจพี่คอยน้องอยู่ที่แก่ง ต้นที่แลเฝ้าคอยเฝ้าคอย
เดี๋ยว กาแฟดีจริงแล้วอย่าเพิ่งกินโธ่น้องๆครับวันนี้ต้องรบกวนหน่อยนะผมพี่กินไป2 ซองนะ อะไร รบกวนเอาพี่กลับบ้านด้วยนะกลัวกลับไม่ถูกจริงๆกินแล้วมัน
เทฟูจิ
เลฟูจิครับ music มา ไม่เพลงนี้มันต้องมีพามไปเปิดซีดีของนายแอดดูได้ทำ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 พามต้องมี ไม่มีไม่เหมือน
ของใหญ่
เอ้ ย
เท่งน้อยเอนจอยโชว์
ขอบคุณครับผม ไอ้คนอย่างฉัน ลันล้าเกินไป จนทำให้เธอ ที่รักต้องเสียน้ำตา หัวใจมักง่ายเกินไปที่บอกรักใครโดยไม่รู้ค่า สำคัญตัวเองหนักหนาว่าค่าเนื้อใคร นิสัยอย่างนี้ หลายปีผ่านไป เธอทนไม่ได้ จากใครไปเลยแก้วตา จุดจบคือความเสียใจของเสือสิ้นลายเป็นผู้ชายไร้ค่า สลัดลายเสือเป็นหมา สมน้ำหน้าตัวเอง ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายใจสลายเพราะเธอ พอถึงวันนี้ รู้ตัวก็สาย ไอ้คนมักง่าย อย่างฉันต้องเสียน้ำตา เมื่อคนรักมาจากไปหัวอกผู้ชายจึงได้รู้ว่า คนที่มีค่าก็คือตัวเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชาย ใจสลายเพราะเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายใจสลายเพราะเธอ มาแล้วอัลบั้มใหม่วงดนตรีตลกก๊อปปี้โชว์เท่งน้อยเอนจอยโชว์นำทีมโดยเท่งน้อยเอนจอยโชว์พีเอนจอยโชว์
คนเดียวพ่อคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคน
โหน่งน้อยเอนจอยโชว์
โดนคุณลวงผมโดนคุณ
เสกเอนจอยโชว์
หลอกก็ยังพอทน
แอดเอนจอยโชว์
คุณเรรวนผมเลยลวนเลสดเราอยากเรเที่ยวเสเพ
ธันวาเอนจอยโชว์ ไมเคิลเอนจอยโชว์พร้อมวงดนตรีเล่นสดเต็มวงโทร 0851135773 โทร 0851135773
โทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยนะครับ เห็นใจผมหน่อยนะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงิน
สวัสดีครับแม่พวกเราเท่งน้อย เอนจอยโชว์
ถูกต้อง
เอ๊ะอันนี้มันฮิตทะลุจอใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องครับ
ฮิตทะลุจอมันต้องอยู่นอกจอดิ
เอาไม่ต้องออกมาอย่างนี้เลย เขาเรียกว่าเรียกฮิตจริงๆ
ฮิตทะลุจอนะท่านผู้ชมครับฝากไว้ด้วยครับอัลบั้มใหม่ของเท่งน้อย
นะครับ
เอนจอยโชว์ครับ
อัลบั้มที่ 3 นะครับในการ
ครับผม
featuring กันนะครับ
อะไร featuring อะไร featuring
เอา
เขาเรียกว่าร้องกันหลายๆคน
อ๋อเหรอครับ
มา featuring
ก็คืออัลบั้มที่3เนี่ยเอาเพลงเก่าๆมา cover ใหม่
cover อะไรทำดนตรีใหม่คนไทยต้องพูดให้ชัดเจนครับท่านผู้ชมครับ
ก็ให้มันอินเตอร์หน่อยแล้วทำไมล่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับอัลบั้มที่3
ครับผม ครับ
โอ้โหรู้สึกว่าจะทะลุกันอึดอัดแล้วเนี่ย
ครับไม่ว่าจะเป็นคนชอบยิงโทรศัพท์ที่เอามา cover ใหม่ <laughs>
เน่าเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเพลงเพราะคุณคนเดียวนะครับ
ครับ
เล่าจ๋าด้วยนะครับโอ้โหจังหวะมันจริงๆ
ครับ เดี๋ยวเท่งน้อย
ทำไมครับ
ลักษณะจะไม่เห็นจอทีวี
โอ้โห
ฝากกันด้วยนะคร
ไปชมัเลยครับมิวสิกใหม่ๆที่นำมาฝาก
บ
ยิงมาอย่างนี้ใคร
อึดอัดจริงๆเลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ
เห็นใจผมหน่อยนะครับ เห็นใจผมหน่อยนะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงิน โทรมาโทรมาบ้างดิโทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยนะครับเห็นใจผมหน่อยนะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงิน โทรศัพท์ราคาเป็นหมื่นไม่ทันค่ำคืนเงินเติมคุณก็หมดหมดแล้วคุณก็ไม่เคยเติมหมดแล้วคุณก็ไม่เคยเติมคุณชักจะเริ่มให้ผมโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงิน โทรมาโทรมาบ้างดิโทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงินโทรมาโทรมาบ้างดิโทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงินนะ น้องเข็มน้องเมย์น้องอ้ำและยิงมาประจำแล้วให้ผมโทรกลับกิฟซี่กิฟซ่าพโมและยิงมาได้โปรดแล้วให้ผมโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงินนะ น้องก้อยแผ่นเค้กพิงกี้เลยยิงมาทั้งปีเลยให้ผมโทรกลับน้ำชาเทย่าวุ้นเส้นยิงมาทุกเย็นเลยให้ผมโทรกลับชอบยิงกันจังเลยนะครับชอบยิงกันจังเลยนะครับน่าจะขายโทรศัพท์แล้วกลับไปซื้อปืน โทรมาโทรมาบ้างดิโทรมาโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้แล้วใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงินโทรมาโทรมาบ้างดิโทรมาแล้วโทรมาบ้างดิยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับเห็นใจผมหน่อยเถอะครับถ้าผมโทรกลับผมคงเปลืองเงินโอ้ย เอ้ยโทรบ้างดิ ยิงไป คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคน เดินแอนหน้าแอนหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ
โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเหล้าจนแพ้ไป เพื่อให้ลืมแผลกลางดวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจ คิดถึงคุณ
พี่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันช้ำใจจนวายวุ่นพี่ว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวหมุนหลอกสมใจคุณก่อนหนีไป
คุณเรรวนผมเลยลวนเลสดเรายำเปเดินเสร้องไห้เที่ยวเสเพลพเนจรไปเพราะความเสียใจที่รักคนรวนเร
เซ็กโซโล่
คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้เสียคน เดินแอนนาแอนหลังกลางถนนเสียผู้เสียคนก็เพราะว่าคุณเปลี่ยนใจ
โดนคุณลวงผมโดนคุณลวงผมจึงต้องตวงเหล้าจนแพ้ไป เพื่อให้ลืมแผลกลางดวงใจเมาแล้วลืมคุณได้ไม่เมาแล้วใจ คิดถึงคุณ
พี่หลอกก็ยังพอทนแต่คนหลอกคนมันช้ำใจจนวายวุ่น พี่ว่าร้ายยังร้ายไม่เท่าตัวคุณหลอกผมหัวหมุนหลอกสมใจคุณก่อนหนีไป
คุณเรรวนผมเลยรวนเลสดเหล้ายำเปเดินเสร้องไห้ เที่ยวเสเพพเนจรไปเพราะความเสียใจที่รักคนรวนเล
ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งร้ายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน ปิ่นปอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ
เราจานไม่ร้องหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสนเดือน
ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเกลื่อนให้สุขใจ
ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ยื้อยืดยืดยืดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจ้า
ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งร้ายชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน เป็นปอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ
เราจานไม่ร้องหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสนเดือน
ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนคอมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ยื้อยุดยุดยุดจุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจ้า